มาดูเครื่องมือที่กรมสรรพากรใช้ในการตรวจสอบผู้เสียภาษีนะคะ หนึ่ง ธุรกรรมลักษณะเฉพาะ สอง Risk Based Audit System หรือ Big Data สาม Web Scraping สี่ การขอข้อมูลจากผู้ประกอบการ ห้า ระบบการให้ประชาชนแจ้งเบาะแส หก เจ้าหน้าที่สุ่มตรวจ มาดูข้อหนึ่งกันนะคะ หนึ่ง ข้อมูลธุรกรรมลักษณะเฉพาะ กฎกระทรวงประกาศในราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉบับที่ สามห้าห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องธนาคารต้องส่งรายงานบัญชีเงินฝากให้กรมสรรพากรภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาของปีถัดไป เป็นบัญชีที่มีลักษณะธุรกรรมพิเศษ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ค้าขายบนออนไลน์นี่แหละค่ะ เช่น แม่ค้าออนไลน์นะคะ รวมทั้งผู้ให้บริการการเงินอิเล็กทรอนิกส์ เช่น True Money เอ็ม อาร์ ที Lobbit ไลน์ Pay โดยมีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ยอดรับโอน ฝากเงินในบัญชีธนาคารเกิน สี่ร้อย ครั้ง มียอดเกิน สอง ล้านบาทต่อปี สอง ยอดรับโอน ฝากเงินในบัญชีธนาคารเกิน สามพัน ครั้งต่อปี ไม่ดูยอดเงิน ยอดรับโอนและฝากเงินทั้งสองข้อนี้ เริ่มมาแล้วนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี เช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ธนาคารต้องส่งรายงานรับโอนทั้งหมดให้กรมสรรพากรภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ระบบ Risk Based Audit System หรือ Big Data อธิบดีกรมสรรพากรเตรียมนำเทคโนโลยีดิจิตัลมาใช้ในการจัดเก็บรายได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องเทคโนโลยีกำลังก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคนไทยในทุกเรื่อง ก็อย่าหวังว่าจะเล็ดลอดกันได้ ระบบ อาร์ บี เอ จะสามารถทำให้สรรพากรรู้ข้อมูลของเราได้ง่ายขึ้น เช่น หนึ่ง ข้อมูลการยื่นภาษีของบริษัทผ่านระบบกรมสรรพากรอันได้แก่ ภงดหนึ่ง สอง สาม ห้าสาม พพสามศูนย์ ภงดห้าศูนย์ สอง ข้อมูลของบริษัทจากการวิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูลย้อนหลังไปในอดีต สามถึงห้า ปี เช่น วิเคราะห์แนวโน้มข้อมูลของงบการเงิน สาม ข้อมูลของบริษัทที่มีในบันทึกหน่วยงานภายนอก เช่น การไฟฟ้า การประปา กรมพัฒน์ กรมศุลกากร กรมสรรพสามิต เป็นต้น สี่ ข้อมูลภายในของกรมสรรพากร ข้อมูลจากการแจ้งเบาะแส ความเชื่อมโยงของ Big Data หนึ่ง เชื่อมโยงข้อมูลไฟฟ้าและน้ำประปา สูงเกินกว่าจะใช้เป็นที่อยู่อาศัย สอง เชื่อมโยงกับกรมที่ดิน เช่น ซื้อสินทรัพย์ เอาเงินมาจากไหนแต่ไม่เคยยื่นภาษี สาม เชื่อมโยงกับสถาบันการเงิน ข้อมูลดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร จะพบว่ามีเงินเพิ่มในบัญชีกี่บาท เทียบกับข้อมูลการยื่นภาษี สี่ เชื่อมโยงข้อมูลกับกรมขนส่ง ซื้อรถหรู แต่ไม่มีข้อมูลยื่นภาษี ห้า เชื่อมโยงข้อมูลกับองค์การส่วนท้องถิ่น อบต.เทศบาล จากการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สาม ระบบ web scraping เป็นระบบที่กรมสรรพากรพัฒนาขึ้น ทำหน้าที่ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ เช่น ข้อมูลรูปภาพ เพื่อนำมาวิเคราะห์ ประเมิน ปริมาณสินค้าในร้าน ข้อมูลเลขที่บัญชีที่ใช้รับเงิน ความเคลื่อนไหวต่างๆ เช่น เว็บอีคอมเมิร์ซ Lazada Shopee วี เลิฟ ช้อปปิ้ง ดอท คอม เทพช็อป ดอท คอม หรือ เทรด ดอท คอม สี่ การขอข้อมูลจากผู้ประกอบการ เช่น Lazada Shopee กรมสรรพากรเป็นหน่วยงานที่กฎหมายให้อำนาจในการขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ ในการส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการจัดเก็บภาษี ถ้ากิจการจดทะเบียนในประเทศไทย ห้า สรรพากรมีระบบให้ประชาชนแจ้งเบาะแส เป็นระบบแจ้งเบาะแสของผู้หนีภาษีของกรมสรรพากร มีฟอร์มในกรมสรรพากรนะคะ หก เจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรไปตรวจสุ่มเอง หนึ่ง สรรพากรสุ่มจากผู้ประกอบการไลฟ์สดขายของ ดูตามเพจที่ขายดี แล้วเก็บข้อมูล capture หน้าจอไว้ในออนไลน์ สอง สรรพากรลงพื้นที่ไปตรวจตามตลาดสด เขตชุมชนที่มีร้านค้า กรมสรรพากรเอาจริงนะคะ กับการเก็บภาษีธุรกิจออนไลน์และออฟไลน์ ทั้งการล่อซื้อตรวจสอบเว็บไซต์ ตรวจสอบ Facebook เสียภาษีให้ถูกต้องค่ะ จะได้ไม่มีปัญหา อยากรู้เรื่องภาษีคิดถึงพี่อังอังนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ